ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ออกงานแบบงานแต่งหรืองานอะไรพวกนี้ไม่ค่อยไป
อืม
ค่อนข้างหนีครับ
เพราะว่า
เพราะว่าบางทีคือเราเจอเพื่อนเยอะแล้วเพื่อนก็ชอบแบบ เอ้ยดื่มหน่อยดื่มหน่อยอะไรเงี้ยแล้วผมเป็นคนไม่ดื่มไง
เออ เออ
อืม
อ๋อไม่ดื่มเลย
ไม่ดื่มไม่ดื่มเลย
โอ้ดีจังเลย
คือดื่มบ้างอะเอางี้ดีกว่าดื่มบ้างนานๆครั้งตามเทศกาลที่เหมาะสม
อืม เออแต่ว่าจริงๆนะเพราะดื่มแล้วมันก็จะแบบแฮงก์เฮิงในวันต่อไปแล้วสุขภาพมันก็จะไม่โอเคอ่ะทักทายทุกคนหน่อยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับลีนะคุณ
ใช่
ไปทางไหนดีเนี่ย
เราต้องไปทางไหนครับ
ไม่เราไปได้ทั้งสองทาง
ได้หมดเลย ได้ทั้งสองทางเลย
อันนี้คือช่องทางของ
อันนี้คือ Facebook
อันนี้ Facebook ค่ะอันนี้
Facebook อันนี้คือ
อันนี้คือ TikTok
TikTok
TikTok โอเค
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะนี่ดีนะมี2แต่คิดว่าอนาคตจะมีประมาณ10เจ้า
ฮะ
ใช่
อืมเหรอ
นั่งเรียงเหมือนงานแถลงข่าวอะ
ถูกต้องค่ะเพราะเราแบบปังมาก
เนาะ โอ้เรามีหลายโซเชียลนี่ดีนะที่ไม่ได้ on Instagram ด้วย
เอาด้วยไหมคะ
ไม่งั้นหัวพี่จะต้องนั่งหันไปหันมาหันไปหันมาเหนื่อยมากอ่ะคุณชิม
เอาด้วยไหม
อ่ะครับ
กินสิ
ได้เลยฮะเมื่อกี้คือแอบกินไปหลายอันแล้วเนี่ยจานผมเลอะไปแล้ว
ทุกคนดูนี่อ่ะทีมงานขายหน่อยว่านี่คืออะไร นี่
อัน
มันคืออะไรมันคืออะไรทุกคน
มันคือหมูทอดสามชั้นค่ะร้านจอลลี่พอค่ะคุณพี่วูดดี้
อืม อ่า ครับ
ก็คือมีสองสาขาก็คือปั๊มเข้าเทคศรีนครินทร์แล้วก็ที่อินเด็กบางนา
ครับ
ก็คือเขาใช้หม้อทอดที่เดียวกับหมูทอดไก่ทอดผู้พันเลยที่ขายดีๆเออความปังมันอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อ ความปังอยู่ที่ใช้หม้อเดียว KFC
ใช่เลยเกรดเดียวกันเกรดเดียวกันแบบ
เกรดเดียวกัน
หรอแล้วทำไมเจ้าอื่นไม่ใช้อ่ะ
เดียวกันใช่ อันนี้ไม่ทราบเพราะมันแพง <laughs> หม้อมันแพง
แล้วทำไมเขาเปิดแค่2สาขา
เดี๋ยวกำลังเดือนหน้าจะขยายสาขาปานทองหล่อด้วยเรา
อ๋ออันนี้คุณได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่จากร้านเนี่ย
เออหนูได้ส่วนแบ่งหรือเปล่า
ร้านของเพื่อนคุณหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิคะ
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละตกลงเอาใหม่ไปเป็นหมูทอด
เออ ใช่ค่ะ
มาดูเมนูของพี่นะ
ครับพี่
เมนูพี่อยู่ไหนอะ
หนาว
เมนูพี่
พาดา
ของขวัญ ของขวัญคนสวยประจำออฟฟิศของเรานะครับเข้าไปซื้อเมนูมาให้พี่วันนี้เขาเซอร์ไพรส์
พี่วูดดี้
ฮะ
เขาเซอร์ไพรส์พี่โอ
อ่ะ
เอ้อ
สู้หรือเปล่า
ทุกคนเขาจะให้ผมกินแบบ healthy ระหว่างที่ลีเนี่ย กินแบบนี้นี่ แล้วก็ลีก็กินแบบนี้
มีข้าวเหนียวด้วย
ถามทุกคนหน่อยว่าระหว่างหมูทอดข้าวเหนียว กับอะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะ
อาหารคลีนค่ะ
อย่าใช้อาหารคลีนต้องระบุเลยว่าคือ
คลีนทั้งหมด
ล
คลีนฟู้ด
อะไร
าบ
เขามีลาบ
ลาบคั่วเหนือ
ระหว่างหมูทอดกับลาบคั่วเหนือ
แบบ low sodium ด้วยนะ
แล้วก็ข้าวเป็นยังไงไรเบอรี่มา
ทุกคนว่าเมนูไหนน่ากินกว่าการถามก่อนเมนูไหนน่ากินกว่าการถามก่อน
อ่ะมีซูชิโร่ด้วย
น่ากินมากนี่กูจะไปนี่
นี่ครับ
อ่ะผิดผิด
ละ
โอเคดี
จะไปหมูละ แล้วก็มีนี้ด้วยครับทุกคนปกติกินแบบอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออผมเป็นคนทานผักน้อยมากพี่วูดดี้
ครับ
ครับก็คือจะไม่กินฮะ
แต่ก็ดูไม่กินผักไม่กินเลย
ผักกินได้แต่ว่าเลือกค่อนข้างเลือก
สรุปก็คือเมนูอย่างนี้ไม่กิน
ถ้าให้เลือกได้ก็จะไม่กินนะ
แล้วทำไมน้ำหนักถึงแบบไม่ได้พองไม่ได้
คือผมเป็นคนไม่ทานเยอะ ต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งทำงานเงี้ยถ้าทำงานทั้งวันเงี้ยบางวันไม่ทานเลย
อืม
คือรู้สึกว่าโฟกัสกับงานมากก็จะไม่รู้สึกหิวเลยแต่พอเสร็จงานปุ๊บแล้วโอ้หิวมาก
อืม เออแต่ก็ไม่ได้กินจนจุก
มันไม่ไหวครับเพราะในหนึ่งมื้อถ้ากินเยอะมากเกินไปมันก็จะค่อนข้างจะขึ้นไส้
อ๋อเหรอ
มันจะแน่นข้างใน
อุ้ยทำไมคนนี้มีบุญ บอลลูน
เขาถ่ายไวมากคุณพี่
ทำไมบอลลูนไม่มีบุญเหมือนเขาอะบอลลูนนั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิคะเราเน้น เรากินแล้วเราไม่เอาออกเลยค่ะ
ใช่นั่นน่ะสินี่คือปัญหาพวกเราแล้วก็มีสลัดไก่ด้วยครับนี่สลัดไก่มาจากเจ้าไหนครับอันนี้
ของขวัญมาจากเจ้าไหนนะ
ของขวัญมาจากเจ้าไหน
ฟู้ดแพชชั่นค่ะ
สุ่มเอานะสุ่มเอาในออนไลน์กินเลยนะไม่ต้องไงใจ
ครับผมครับ
แล้วเราไม่ได้อะไรจากร้านด้วยนะคะเนี่ย
อย่า อะไรนะครับ
ไม่ได้อะไรจากร้านด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรเราช่วยทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ทุกคนที่ลีมานั่งกินกับวูดดี้เนี่ยนะครับลีเนี่ยตอนนี้มาทำรายการเป็นคอนเทนต์กับเราชื่อรายการว่า
อ่า
กินลีอยู่ลีครับผม
กินลีอยู่ลี ตอนแรกที่เขามาเสนอภาษาเขามาเสนอรายการพี่ว่าเฮ้ยมันรายการภาษาจีนเปล่าวะเพราะว่าเขาบอกกินลีอยู่ลีพี่ว่า
อ่าใช่
พี่ก็ว่าเฮ้ยมันคือหมายความว่าอะไรวะมันคืออยากให้แบบพี่มันเป็นรายการจีนเหรออะไรเงี้ยเขาว่าเปล่าน้องลีค่ะลีฐานะกินลีอยู่ลีอ๋อกินแบบลีอยู่กับล
อ่า
อยู่กับลี
ใช่ครับ
กินลีอยู่ลีมันคืออะไรอ่ะบอกทุกคนหน่อย
คือผมรู้สึกว่าจากเริ่มแรกเลยนะครับคือ
อืม
ผมเล่นละครเล่นซีรีส์เยอะคนก็จะเห็นผมในภาพของเป็นนักแสดงเยอะกว่า
เออ อืม
แล้วก็เวลาลงรูปในโซเชียลเนี้ยเวลาลงรูปที่มันเป็นชีวิตธรรมดาที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานอะไรเงี้ยมากมายแล้วผมรู้สึกว่ามันได้รับการตอบรับดีจากแฟนคลับ
ครับ อ่าฮะ อืม
จากทุกคนที่เห็นก็จะรู้สึกว่า ผมก็เป็นเหมือนมนุษย์คนหนึ่ง
อืม
ผมก็มีความเป็นคนธรรมดาอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากจะนำเสนอความธรรมดาของผมให้คนได้รู้จักบ้าง
อืม อืมแล้วก็ได้มีโอกาสไปถ่ายแล้วครั้งแรก
ครับผม
กับปิงปองใช่ไหมเล่าซิไปทำอะไรบ้าง
ฮะ ก็วันนั้นมีไป เราไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดเลิกรายการเลยวันนั้นเทปนั้นใช่ฮะ
อืม อ๋อเหรอ เออ
ก็คือไปไหว้พิฆเนศตรง
ไม่ฝาก
ห้วยขวางอ่ะนึกชื่อแยกตั้งนาน
เออ เออ
ห้วยขวางก็เป็นที่ที่คนรู้จักเยอะแล้วก็คนผ่านไปมาตลอดแล้วเปิด24ชั่วโมงด้วย
อืมแต่ตรงนั้นเนี่ย พลังงานดี พลังงานเนี่ยพี่ขนลุกทุกครั้งที่ไปนะเพราะพี่แค่เนตห้วยขวางอะ ไปตั้งแต่อายุ20กว่า แล้วขับรถผ่านแล้วไม่รู้ทำไม คือแบบ รู้สึกว่ามีพลังมากก็เลยไปไหว้ แล้วตอนที่ไปไหว้กับเขาเนี่ยนะก็ไปบนขอเงินนี่แหละ
บนเลยเหรอครับ
อืม
ตอนนั้นวันนั้นเอาแต่เงินแล้วปรากฏว่าได้ จริงแล้วพอได้ปุ๊บเนี่ยพี่ก็ไปรำถวาย
อุ้
อ๋อ
ไปรำแค่บนตอนนั้นอยากจะบอกว่าแยกนี้เนี่ยแบบ
ย
ปังเหรอ
สุดมากแต่ถ้าไม่ลงมือทำนะ
ใช่
มันไม่ได้แน่นอน
อ่า
พี่ก็เลยคิดว่าจริงๆการไปไหว้อะมันเหมือนเป็นการแบบ ไปบอกกับเทพว่าแบบเราจะทำนะ
ฮะ
และสิ่งที่เทพทำคืออะไรรู้ป่ะเทพก็ จะแบบอ่ะเป็นเหมือนกับ สักขีพยาน และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะฮึกเหิม
อืม
อะไรมันก็จะดูดีไปหมดเราจะรู้สึกว่าเราจะได้ความสำเร็จ เมื่อเรารู้สึกว่าเราจะได้ความสำเร็จเนี่ยไอ้พลังงานนั้นเนี่ย มันก็จะโดนดึงดูดดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเข้ามา มันจะแบบดูโอเคสำหรับเราแล้วเราก็จะเลือกทำสิ่งแล้วเราก็ตั้งใจทำให้เต็มที่พี่ก็เลยสรุปได้ตั้งแต่วันนั้นว่ามันไม่ใช่ว่าเทพให้
เราต้องทำด้วย
เราต้องทำและพี่เห็นทุกคนที่ไปกราบไหว้เทพแบบเนี้ยจิตใจของเขามันเหมือนกับว่าฉันจะทำนะฉันจะขอนะเขาอาจจะใช้คำว่าขอแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราให้ตัวเอง
อืม อ่า
อืม
ใช่
ผ่านทางเทพเหล่านี้ปกติบางคน
จริงๆการที่เขาไปไหว้อะไรเงี้ยเขาก็มีเป้าหมายอยู่แล้วว่าเขาอยากจะทำอะไรแล้วก็
ถูก
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยานด้วยป่ะครับประมาณนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูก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 คือพี่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเนี่ยเป็นพยานแต่ว่าพลังงานมาจากตัวเขาเองนั่นเองนี่พี่จะกินหมูเขาแล้วนะ
อืม
น่าหนูก็กำลังจะทักว่าพี่วูดดี้จิ้มหมูแล้ว
อุ้ย
แอบหรือ
อ่ะ
พี่
เนียนเนียน
เปล่า
มากินหมูแล้วนะ
เนียนหรือเปล่าแอบ
เนียนเนียนไป
ฮะ
เนียนเวอร์
ขอชิมได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาเลยฮะ
ร้าน
พี่ปอกเขาทาไว้แล้วนะว่าแพ้พี่ปอกแน่
แพ้พี่ป๊อกคืออะไรอ๋อ
แข่งกับพี่ปอก
ลดน้ำหนักเหรอ
ใช่
อืม
เป็นยังไงคะหมู
อร่อยเนาะ มันก็หมูทอดเลยเนาะ
แต่เหมือนจะแบ่งมาไหมครับว่าอันนี้เป็นเนื้อล้วนใช่ไหม
มี original กับสาม
ใช่
ในไหน original คือไหนอะ
ชั้น อันน่าจะอันนี้น่าจะ original ค่ะน่าจะมัน
อันนี้ฮะ
แล้วมันต่างกันยังไงอะฮะ
น้อย แล้วก็อีกอันหนึงเป็นสามชั้นที่พี่วูดดี้กินอันแรกเป็นสามชั้น
อ๋อ
อันไหนฉ่ำกว่ากัน
ถ้าถามผม ผมชอบสามชั้น
เอ
แต่ว่าอันนี้
อืม
อ
อร่อยเหมือนกันแต่ว่า
เออ
อืม
มันต้องมีไขมันติดมาให้ผมหน่อย
อ่
อ่า
อ่า
า
นี่คือหมูเนาะ
หมูค่ะหมู
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ
อุ๊
อุ้
ก็
ยก็เพิ่งเปิด
ย
ต้องเป็นแบบไหนครับ
ตัวไปนี่นา
ชอบแบบไหน
ถ้าเป็นผู้หญิงก็
แบบไหนนะคะ
มันต้องเป็นแบบไหนฮะ
ก็
อย่าหน้าขาวสิ หน้าซีดเลย
เราจะเทียบกับหมูสามชั้นหรือว่าหมูธรรมดาไม่ได้ฮะผู้หญิงก็คือผู้
อ่
ว้าย
หญิงฮะเราต้องให้คุณค่าเขา
า อืม
อีกแบบหนึ่งครับ
แม้จะพูดคนละเรื่องเรื่องหมูจบไปแล้ว
ผมผู้สาห์เปลี่ยนเรื่อง
ไม่ได้ไม่ได้เราจะเบี่ยงกลับมาใหม่
อ๋อไม่ได้ไม่ได้อ่าโอเคครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสมมติว่าเราจะต้องคบกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องไม่ใช่เขาจะต้องสิคุณรู้สึกว่าคุณชอบทางไหน
ครับผม คือผมว่าต้องมีความคล้ายกับผมแล้วก็มีเรื่องทัศนคติที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจในเรื่องชีวิตและเรื่องงานค่อนข้างโตนิดนึงฮะในเรื่องความคิด
เออ เออ เออแต่พี่เห็นในไอจีวันนั้นน่ะพี่ก็แบบฮะ
ได้ได้ได้
น่ารักจังเลยอ่ะได้ดูไอจีหรือเปล่าได้ดูไอจีหรือเปล่า
แค่เงาเงาเอง
แต่ตอนนี้ค่ะคอมเมนต์แตกมากเลยนะคะว่าลีหล่อมากหน้าหวานมาก
ทุกคน
จริงเหรอ
น่ารักมาก
เอาอย่างนี้ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวฝากอ่านคอมเมนต์ให้หน่อยได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ได้
ขวัญแล้วก็บัสแล้วพออ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวพวกพี่ก็จะได้คุยกันไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจริงๆอ่ะอยากอ่านทุกคอมเมนต์เลย
ได้เลย มาละ
ไม่ทันหรอกพี่วูดดี้เพราะว่าตอนนี้คอมเมนต์รันเร็วมาก
ใช่ไหม มันเร็วมันรัวใช่ไหมทุกคนครับที่เปิดมาดูไลฟ์ตอนนี้วูดี้กับลีนะกำลังนั่งกินข้าวเที่ยงตอนบ่ายสามกันอยู่ว่าเดี๋ยววันนี้ลีจะไปถ่ายรายการกินลีอยู่ลีนะครับ
ครับซึ่งก็ไปทานต่ออีก
วันนี้ไปกินเหรอ
ใช่
กินแน่นอน
คอนเซ็ปต์ไปแล้ววันเนี้ย
วันนี้ไป after ยำค่ะลีไม่เคยกิน
อ๋อเหรอ
เพราะว่า
อร่อยร้านนี้
แขกรับเชิญเราเป็น LGBT เนอะอ่ะถ้าพูดศัพท์กระเทยคือกระเทยก็ต้องกินยำ
ครับ อ่
อ่า
ซึ่งตัวแม่ของเราวันนี้เอแคร์กับเอิร์กอิสมารูอ้วยเขาเป็นขา
า
อ่า
ประจำร้านยำอยู่แล้ว
อ่า
เขาเลยอาสาพาลีอะไปกินที่ after ยำ
อ่า พี่ดูจากทิศทางของแขกเนี่ยนะอีกไม่นานรายการนี้จะเป็นรายการ LGBTQ
แต่
จริงๆแล้วก็จะเป็นรายการที่แบบผู้ชาย straight คนหนึ่ง
อ่า
ไปเจอกับแขก LGBTQ ก็แปลกไปดีก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่แต่ EP หน้าที่เราจะถ่ายคิวหน้าก็แซบเหมือนกันพี่วูดดี้
ครับ
พี่แพทณปภา
เออ
อ๋อคุณแม่
ใช
มีแต่ตัวแม่
คุณแม่
เอ่อ
นี่แต่ละแขกก็แม่แม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ค่ะตัวปัง
ตอนนี้เหมือนเป็นรายการที่แขกรับเชิญจะมาแอลพิธีกรมากกว่า
ใช่อยากมาเพราะพิธีกร
เหรอ อ๋อก็เหมือน
เออ
หรอ
ชื่อรายการกิน
กิน
กิล
ลี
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 อยู่กับ
อยู่
อยู่
ลี
ลีอ่
ลีเออ
หรือว่าเราเปลี่ยนคอนเซปต์ดีไหม
า
ค่ะ
แขกรับเชิญทุกคนก็คืออยากจะมากินลี
เออ
ใช่
ดีป่ะ
พอ EP แรกพี่ปิงปองเขาก็อยากจะเขมือบเข้าไปอยู่แล้ว
อ่า
เฮ้ย
เออ
ก็ดีนะไม่เรา
ดีคอนเซปต์ใหม่
ครับ
เป็นพวกแบบ flexible ไงใช่ไหมตามคอนเซปต์
เนี่ยคอมเมนต์
อืม
ที่แบบว่า
บอกน่าทานมาก
น่าทานคือหมู
น่าทาน
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้
หรือลี
คนหรือข้าว
เออไม่รู้ว่าคนหรือข้าว
ที่น่าทานนี่คือลีหรือหมูครับที่น่าทานนี่คือลีหรือหมูครับถามทุกคนหน่อยปกติไลฟ์บ้างไหม
อ่ะเมนมาเมนมา
คือผมไลฟ์น้อยมากครับ
อืม
ก็ปกติเวลาถ่ายละครอะไรเสร็จบางทีมันก็ดึกแล้วก็รู้สึกว่า
เออ
ไลฟ์ก็ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
เออแล้วเวลาไลฟ์ทำอะไรอ่ะ
แล้วสภาพก็ เออก็จะนั่งอ่านคอมเมนต์นั่งคุยกับแฟนคลับอะไรเงี้ยครับ
อืม พี่ว่าไลฟ์เนี่ยเป็นอะไรที่ ดีนะ ดีนะเพราะว่าเราได้มีโอกาสคุยกันแบบสดๆเพราะส่วนใหญ่รายการพี่จะเป็นเทปไง
อืม ฮะ
จริงๆถ้าเกิดว่าเราไลฟ์ทุกอย่างในชีวิตอ่ะแล้วก็ได้วิวเท่าเดิมอ่ะพี่ว่าชีวิตก็จะง่ายขึ้นนะมันไม่ต้องมีการตัดต่อแล้วพี่
อืมใช่ครับ
ใช่
ว่าตรงเนี้ยมัน real ไงใช่ป่ะคนก็เลยชอบไลฟ์กัน
มันพูดคุยกันได้เลยเนาะสด
ใช่
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวพี่ห้ามพูดชื่อแพลตฟอร์มใช่ไหม
ๆใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะตัดใช่ไหม
มัน engage เออมันจะ engage กับทั้ง
ใช่ใช่
อ๋อคุณรู้ใช่ไหมคุณรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เราไลฟ์สองแพลตฟอร์ม
คู่เขาจะตีกัน
อ่ารู้ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดชื่อหนึ่งเนี่ยอีกอันหนึ่งมันก็จะ
อันนู้นเป็นไง
เขาจะน้อยใจ
เขาก็จะตัด
ใช่ใช่ใช่
น้อยใจ
จริง
อันนี้คือเป็น
มีคนมอนิเตอร์อยู่
เขาน้อยใจ
อ๋อเข้าใจละ
เข้าใจนะ
ครับ
อืม
อ๋อ
ประมาณนี้แหละครับโลกนี้อยู่ยากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องน้อยใจกันเนาะไม่ต้องน้อยใจกันเนาะอ่ะเราคุยกันด้วยทุกคน
พูดเลย
แต่ตอนนี้คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์นะคะบอกว่า
<laughs> เล่ามา
ว่าลีน่าทานม
ลีน่ากินมาก
จริงเห
าก
ใช
รอ
ไม่ใช่ห่มูเลย
ตายแล้ว
เหรอ
ลืมไปหรือเปล่าว่านี่คือ account พี่วูดดี้นะคะทุกคน
ละขายออกอยู่ไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
ลืมไปหรือเปล่าว่า
เออ
ไม่หลังจากนี้ไปเราก็จะให้ลีแวะมาไปเรื่อยๆเพราะว่าตั้งแต่ที่ลีมาทำกินลีอยู่ลีเนี่ยเราก็ได้เจอผมไม่ได้เจอกับลีครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ตอนนั้นลีกำลังแต่งหน้าอยู่ขอสารภาพ
account พี่วูดดี้ อ่า
ตอนเดินเข้าไป stun นิดนึงเฮ้ยหน้าหยกมากเลยอ่ะ
อุ้ยนายกโอ้โห
เพราะเรา หน้าหยกคือหน้าหล่อหน้าหยกแบบว่าแบบตีๆแบบหยก
อ่าโอเคครับ
อ่า
หยกอ่ะหยกอีกนัยยะหนึ่งคืออะไรหยกก็คือ
หล่อแบบหนังจีนหล่อ
หล่อแบบหนัง
เอ
หล่อแบบหล่อแบบ
จีนเป็นพระเอกหนัง
อ
ละมุนแบบหนังจีนเอ้อ
จีนอย่างนี เพราะเราเคยเห็นแต่ใน Instagram ไงอย่างเงี้ย
อ่า
ฮะ
ดูแล หน้ายังไง
ก็ ผมลองทำมาเยอะมากพี่วูดดี้ตั้งแต่เด็กคือเด็กเลยเนี่ยผมไม่ดูแลหน้าตัวเองเลยแต่ว่าโชคดีที่มีพี่สาวที่คอยช่วยดูแลอยู่ตลอดบางทีแบบสิวขึ้นเม็ดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบเหมือนผมขึ้นเขียงอะฮะ
เออ อืม อืม อืม
มันก็จะบอกมานี่
อืม
แล้วมันก็จะกดให้แล้วก็หาครีมหาอะไรมาทาให้ตลอดนะพวก
พี่สาว
พี่สาวครับพี่สาวครับ
เขาดูแลหน้าคุณ
ใช่ครับเหมือนจริงๆแล้วผมเหมือนเป็นหนูทดลองของเขามากกว่า
อืม
เออแต่ทุกวันเนี้ยเรายังต้องให้เขามาดูแลอยู่ไหม
ทุกวันนี้ไม่ละครับไม่ละครับเพราะว่าพี่สาวผมตอนนี้อยู่ออสเตรเลียครับ
อืม อ่ามีพี่น้องกี่คน
ใช่ มีพี่สาวสองคนนะ
ครับคนหนึ่งอยู่ออสเตรเลียคนหนึ่งอยู่ไหน
คนหนึ่งอยู่กรุงเทพฮะ
อ่าสนิทกันไหม
ก็สนิทค่อนข้างสนิทมากคือเหมือนโตมาด้วยกันทั้งหมดเลยฮะ
อืม จริงๆเนี่ยจะบอกว่า บ้านเนี้ยถ้าเราไปดูเนี่ยหน้ามีความคล้ายกันถูกป่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็จะมี
ใช่ไหม
พ่อแม่เดียวกันนะเนาะ
พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเออเอ๊ะยังไง
เหนืออันนั้นไก่ย่าง
โอ้โหให้พี่มาเยอะมากเลยจริงๆพี่กินข้าวเที่ยงมาก่อนหน้านี้แล้วแบบหิวมาก
ไม่เป็นไรพี่วูดดี้เหลือไว้ได้
เมื่อตอนเที่ยงไปเจอกันนี่มาเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
อ่า
เออแล้วเขาก็ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ใช่ไหมแล้วเราก็ไปนั่งคุยกับเขา คุยไปคุยมาแบบว่า น้ำตาไหลเยอะมากเลยนะ
อืม
เขามีลูกชื่อโนล่า
ครับ
แล้วก็
น่ารักมาก
เขาแบบเขารักลูกเขามาก แต่คนเนี่ยไปโพสต์ ไปว่าลูกเขาเหมือนกับ ว่าเขาก็แบบไม่โอเค ก็เลยต้องขึ้นลงขึ้นศาล ฟ้องกลับ
อืม
สำหรับคนที่แบบไปคอมเมนต์อยากจะบอกทุกคนเตือนตอนนี้ก่อนนะว่าตอนเนี้ย กฎหมายแรงมากเลย เวลาเราไปเจอโพสต์ไหนก็ตามแล้วเราไปว่าเขาไปบูลลี่เขาอย่างเงี้ย
ครับผม
โดนหลายกระทงมาก ดังนั้นจริงๆแล้วก็อยากจะบอกจริงๆแฟนๆของเราทุกคนก็ไม่ได้เป็นสไตล์ที่แบบจะไปว่าใครแต่อยากจะเตือนไว้ก่อนว่าแม้กระทั่งเราไปโพสต์ว่าน่าเกลียดบ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถฟ้องได้ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นใหญ่มากตอนนี้ก็อยากจะฝากบอกทุก
อืม
นักเลงคีย์บอร์ดแล้ววะ
คนนะครับ คอมเมนต์เป็นยังไงพี่ลีหล่อมากค่ะพี่ลีหล่อมาก
ม
มีคนบอกว่าพี่
ค่ะ
าก
วูดดี้กับพี่ลีป้อนหน่อยค่ะหมายถึงป้อน
น่ารัก
ป้อน
แบบแฟนคลับหน่อยอะไรอย่าง
เอาได้สิ
อ่
งี้
เออ
ให้คุณป้อ
ได้สิ
า
นก่อน
แต่เห็นพี่วูดดี้แอบกินหมูเขาไปหลายชิ้นแล้วนะ
ฮะ
<laughs>
แอบกินหมูเขาไปหลายชิ้นแล้วนะ
เนียนเนียน
เนียนเนียน
เนียนคุย
เนียน
ป้อนป้อน
ไปแอบกิน
เนียน
ป้อนป้อนหน่อยแล้วป้อนป้อน
ของเขาไป
อาม
หน่อย
อ่า
เอาตรงๆเลยว่าหมูทอดอร่อยกว่าเยอะเลยอ่ะ นี่แต่พี่กินหมูทอดได้ไงเพราะว่าพี่แค่ตัดแป้งน้ำตาล
ได้ อ๋อโอเค
โอเค
ใช่ไง
รู้เรื่อง
ให้กินหมดเลย
แต่ไขมันสูงนะ
อ่า
คอเลสเตอรอลสูงนะ
พี่กินยาดักคอเลสเตอรอลไปแล้ว
อ่
อ๋อ
ก็
า
อัดคลิปไว้เป็นพยาน
คืออยากกินนั่นแหละ
แคลอรี่สูง
นั่นแหละ
ก็คืออยากกินนั่นแหละ
นะ
เมนูที่ชอบที่สุดคือ
คือผมเป็นคนทานอาหารได้เยอะมาก
อืม
คืออย่างเห็นผมไม่ทานผักเนี้ยแต่ผมก็ทานอาหารเวียดนาม
อืม
ซึ่งชอบมากด้วยก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ
ตัวไหน
แหนมเนือง
อ่า
เฮ้ยแต่มันมีผักนะ
แหนมเนือง มันผักล้วนเลยแต่ว่าเราก็หลอกตัวเองได้ถ้ามันเป็นแหนมเนือง
อืม
แหนมเนืองเนี่ยมันจะกินกับแป้งป่ะแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
ห่อ
แผ่น
ค่ะ
แป้งห่อครับ
หมูยอป่ะ
แป้ง
ห่อแป้ง
ใช่ครับ
ใช่
หมูยอผัก
มี
หมูย่างหมูยอ
และราดน้ำ
ใช่
ต่าง
เดี๋ยวถ้าชอบเดี๋ยวจะพาไปกินร้านของปาไอเบอรี่ ที่เปิดมาอันเกินอันเกิมอันกาอร่อยมาก เขาอันเกินนะ
อยู่แถวไหนอะ
มีสาทรซอย1แล้วก็เซ็นทรัลชิดลม
อืม
ปกติคุณกินแถวไหน
ได้ทุกที่ครับ
เวียดนามใช่ไหมโอเคงั้นเรารู้แล้วว่าหลังจากนี้ไปเราเจอร้านเวียดนามใหม่ๆเราจะ
ใช่ครับ
ชวนลี
ต้องนึกถึงลีละ
ชวนลีไปกิน
ได้ครับถือว่าเป็นการช่วยให้ผมได้ทานผักด้วย
เออ ใช่
เออ
อ่
ถูกต้องเพ
เออ
า
ราะว่าอาหารเวียดนามเนี่ยจะมีพวกผักเยอะมากจริงๆแล้วก็จะบอกเลยว่าหลังๆนี่พี่ก็ชอบอาหารเวียดนามเพราะว่ามันจะ มีความกลมกล่อมอะของไทยนี่จะมีรสจัดใช่ป่ะ
ครับ
แต่ของเขาเนี่ยมันจะมีความกลมกล่อมใส่พวกกระเทียม หอมเจียว
อ่า
อะไรแบบเนี้ยแล้วพี่ชอบกินเฝอป่ะครับ
เฝอท่าได้ครับ
เออ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่แต่เส้นก็จะมีความหนืดหนืดกว่า
เออ อร่อย
ใช่
เออ
ใช่
ใช่
และเคยไปเวียดนามไหม
เวียดนามยังไม่เคยไปครับ
อืม
แต่ว่าชอบทานอาหารเวียดนามนะ
ไปกินลีอยู่ลีที่เวียดนามสิ
ได้เดี๋ยวลูกค้าเข้าได้นะคะสายการบินเอ่ยอะไรเอ
อ่า
ไปกินห่ลีกินลีแล้ว
ย
เออ
ก็ไปเจอพวกนางเอกเวียดนามอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราติดต่อให้
อุ้ยได้เลยค่
โอ้ยจริงเหรอ
เออไปดูว่าชีวิตเขาเป็นยังไงจะบอกว่าคนเวียดนามเหมือนคนไทยเป๊ะเลย
ะ
แบบทุกอย่าง
ด้วย วิถีชีวิตทุกอย่างเลยฮะ
ถูกต้อง
Nature
อ๋อ
ภาษาก็น่ารักก็จะอมก้องก้องมันน่ารักไงภาษาก็น่ารักเหมือนเพลงใน
ค่ะ
TikTok อ่ะเส้นทุกนั้นนั้นไอ
อ่
อ๋อ
ติง
า
อ๋อนั่นคือเพลงเวียดนามเหรอ
ติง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 
ใช่ติงติงเออติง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 
อ๋อเหรอ ผมเพิ่งรู้ว่านั่นคือเพลงเวียดนาม
เออ
ใช่
ติง
เออ
ติง ติงติง
ผมบอกติ่งติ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 งนี่คือรู้เลยอ่ะ
ไอซิงเทาเหมือนไอซิงเทาเออเวียดนามแล้วแบบดัง
รู้เลย
อ๋อ
แบบมันน่ารัก
ดังมาก
ดังมากดังมาก
ภาษาก็น่ารักแล้วคนเวียดนามก็น่ารักมากด้วยแล้วขยันมากคนเวียดนามนี่โคตรขยันเลยแล้วขยันแบบแล้วประเทศเขาเนี่ยแบบ พัฒนามากถึงขั้นเนี่ยส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ แบบเป็นผู้ประกอบการเขาจะไม่ ใช้คำว่าอะไรเขาจะไม่ปิดกั้น คนวัยเป็นวัยรุ่นอ่ะทายที่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม วัยรุ่นเหรอฮะ
สมมุติวัยรุ่นแบบ18ถึง28แล้วกัน คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของประชากรเวียดนาม
กี่เปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าประมาณ30
อ่ะ
ถึงไหม
มากกว่า
มากกว่าด้วยเหรอฮะ
อืม
อ่ะ50
มากกว่า
70
มากกว่า
ร้อยไปเลยปะโถ
อืม
เอออ่ะ
อย่ามาร้อยสิต้องมีคนแก่มากกว่า
โห
อ๋อไม่มีคนอื่นเลยเหรอ
วะ 70กว่า
70กว่าแล้ว
เยอะมาก
ประชากรวัยเท่านี้เยอะมาก
ถูกต้องดังนั้นคุณนึกดูแบบว่าประมาณ70กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนเนี่ยที่มันเป็นพลังงาน
ว้าว
เด็กอ่ะ
ฮะ
Energy
มันก็จะ drive ให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนถูกป่ะ
อ่า
มันเป็นยุคมันเป็นวัยของการสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ของไทยเราเนี่ยคนแก่
เยอะกว่า
อ่าใช่
อ่า
บอกว่าอยากเห็นลีเต้นแบบพี่วูดดี้เมื่อกี้
อันนี้เม้น make หรือเม้นจริง
เมนจริง
เป็นจริง
เนี่ย
โอ้โห
ค่ะนี่
มีจริง
ไหนไหนมันเป็นยังไงฮะ
โชว์ให้ดู เต็งเต็ง
โอ้ยยากเลย
เต็ง
เต้น
อ่ะ
ไม่คุณทำภาษาอินหน่อยสิหมายถึงว่า
อ่ะ
ทำเป็น
ครับ
เต็ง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 เดี๋ยวจะเร็วขึ้นนะแต่หน้ามันต้องไปหน้ามันต้อง
อ่ะครับ
หนึ่งสองสามเต็งเต็ง เต็งเต็งอีกรอบเต็งเต็ง ไอสิงเทาแต่ละไอสิงเทา ดี
เออเออเลิศ
ดีไม่ให้แบบทำท่าด้าวยากนะเนี่ย
คือจุดขายไม่ใช่ท่าแต่เป็นหน้า
จะเป็นหน้าใช่
จริงๆมันต้องเป็นแบบว่าเต็งเต็ง
มีเอวด้วยมีเอวด้วย
อ๋อเหรอมีเอวด้วยเหรอ
เต็ง
ไหมล่ะ
อ่ะ
อ้าวได้สิได้สิ
อ่ะไหนลองไหนลอง
มา
มา
ไหนลองหน่อยอ่ะ
สิมา
นี่
ฮะ
นี่นะนี่นะโอเคเตรียมตัวไปแตง
ครับ
อ่า
แตง
อ่า
ไป
อ่า
แตงแตงแตง
เออ
อ่า
แตงแตงเร็วขึ้น
อ่า ไป
ไอสิงเทาไอสิงเทาเออ
อ่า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 
ไม่เปิดเพลงให้เขาหน่อยเลย
เออว่ะทำไมไม่เปิดเพลง ทำไมไม่เปิดเพลงให้เราเต้นน่ะ